ไม่มีโอกาสชนะเลยเพื่อนโอ้โห ว้าวโดนโอ้โหฮาเมฮาเมฮ่าโอ้โหเฮ้ยสู้กับไก่ย่างเอาล่ะตอนนี้เราจะต้องขอโจมตีก่อนเฮ้ยไก่โพนี่เอ้ยปะทะกันว้า กำลังจะฟักแล้วเพื่อนไข่ฟองนี้ได้ออกมาเป็น เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ไก่ชนพลังสุดเทพนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการใช้ไก่ชนสุดแปลกตัวต่างๆนะครับมาต่อสู้กันนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมจากประเทศฟิลิปปินส์งั้นสินะดูจากภาพก็น่าจะเป็นเกมที่มีความกวนๆพอสมควรเลยนะรู้สึกว่าเราสามารถทำการฟักไข่เจ้าไก่ชนสุดเทพกันได้นะก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีการใช้เงินเดิมพันด้วยเงินของคุณเท่าไหร่ดีนี่ สองพัน หรือว่า หนึ่งพัน สองพัน ไปสิลองดูสิเฮ้ยเจ้าไก่แดงของเราปะทะกับเจ้าไก่สีทองมากดไปเดี๋ยวผมสู้กันหน่อยกดแท็บเออเสมอกันโอ้โหแปดสิบกว่าเฮ้ยกระโดดชนโอ้ยเฮ้ยจะตายแล้วไก่ฉัน ไม่โอ้โห เฮ้ยเจ้าไก่ตัวนี้ได้พ่ายแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยน่าสงสารเหลือเกินนะเอ้ยสวัสดีแปลว่าอะไรเอ่ยฉันแปลไม่ทันนะปล่อยให้เขาพูดไปก่อนนะเพราะตอนนี้เราแปลไม่ออก <laughs> เอาละตอนนี้ก็ไปที่ร้านค้ากันเลยเพื่อนสามารถอัปเกรดพวก Attack Power อัปเกรดไป โอ้ยใช้เงินแล้วก็ดูสิเฮ้ยเจ้านี่ใช้เงินในการปลดล็อกนี่ก็มีแบบว่าไก่หลากหลายสายพันธุ์กันเลยนะโอ้โหไก่ต้มไก่ robot เฮ้ยไก่สายลุงไก่สวรรค์เฮ้ยไก่ย่างก็มีไก่พิการไก่ซอมบี้ไก่ซามูไร เรียกได้ว่าโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะเอาละตอนนี้ก็ขอทำการดูโฆษณาเพื่อรับเงินฟรีกันก่อนเรียบร้อยครับผมถ้าเทียบพลังตัวนี้นี่รู้สึกจะมีเลือดที่มากกว่านะเจ้าไก่สีทองเอาเป็นว่าตอนนี้นะดูสิอุ้ย online match แล้วก็ versus โอ้โหมีการสู้กับนกกระจอกเทศแล้วก็มีการฟักไข่ดูการฟักไข่หน่อยสิวันที่หนึ่งอุ้ยต้องใช้ผงโรยนี่โอ้โหโรยมาแล้วอือหือผงหมดโรยอีกทีนึงจะฟักได้ใน ยี่สิบเอ็ด วันอย่างนั้นเหรอเอาละตอนนี้ก็เล่นไปเลยเพื่อนเดิมพันด้วยอะไรดีมีโอกาส ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะใช่ไหมมา หนึ่งพัน ก่อนละกันเฮ้ยมาแล้วจ้าตอนนี้ก็โอ้โหไก่ทองมา tap to fight เอ้ยจึ๊บนี่สีเขียวโอ้ได้โจมตีก่อนแปดสี่มาเป็นไงฮึบฟาดไปอุ้ยโดนสองร้อย critical เฮ้ยอู้สุดยอดยกนิ้วโป้งให้เลยนี่เป็นไงแม่ชนะแล้วไปขึ้นเงินได้ หนึ่งพัน โอ้ยรู้งี้น่าจะเดิมพันเยอะขึ้นคราวนี้ก็อัปเกรด เอช พี กันหน่อยอุ้ยเป็นสามร้อยนี่เออโอกาส critical ด้วยเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ defense เป็นเก้าอ่าตัวนี้เริ่มเทพลูก้านี่คืออะไรเอ่ยอ๋อมีการย้ายที่นะครับผมต้องเลเวลสามก่อนตอนนี้ก็เดิมพันโอกาส ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยเต็มเหนียวเฮ้ยไก่ขาวกด Tab แล้วก็รอจังหวะสีเขียวเพื่อนเป็นไงเราแปดสองก่อนตีแปด แปดสองเฮ้ยโอ้โหโจมตีแรงกว่าเยอะตัวเราเฮ้ยอยากให้มันคมตัวเราได้ตีตายเออ โอ้ยน่าสงสารเฮ้ยได้เหรียญทองด้วยเพื่อนนี่ประสบการณ์เยอะขึ้นยิ่งตียิ่งเก่งเจ้าไก่เอ๋ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองมาปลดล็อกเอ้ยตัวนี้กันบ้างหรือว่า สี่พัน ไปเลยดีไหมซื้อไปเจ้าไก่สีดำอัปเกรดนี่พลัง power สองร้อย กว่าเหรียญแล้วก็ เอช พี Critical มา Defense เน้น Defense อีกทีนึงละกันเออแม่เดิมพัน สองพัน แน่นอนโอกาส ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเฮ้ยเลือดมันเก้าร้อยเฮ้ยจะสามารถชนะได้หรือไม่นี่โจมตีก่อนอุ้ย critical หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมาตอนนี้ตีไปโพอุ้ยใช้ได้โจมตีเป็นร้อยมาอุ้ย defense เราเหนือ นี่ตีตายเฮ้ยเก่งเอาเรื่องนะเนี่ย แม่ไม่ธรรมดาจริงๆเจ้านี่อัปเกรด Attack Power รุนแรงมากขึ้นสองขั้นดีไม่เอ่ย สามขั้นไปซี่แล้วก็ Critical มาบวกไปปราบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันอยู่นะอืมอันนี้ก็จะเน้นแบบอัตรา Critical ที่อัพได้เยอะนิดหนึ่งมาเลือดแปดร้อยกว่าเฮ้ยนี่เป็นพันห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อู้เลือดเก้าร้อยเฮ้ยไก่ดำเหมือนกันดูสิใครจะได้ตีก่อนต้องเป็นเราอยู่แล้วเพื่อนโอ้โหเสมออุ้ยเราโจมตีสองร้อยมาตอนนี้พลังโจมตีได้เปรียบอืมตีเข้าไปเอาให้ขนหลุดโอ้โหขี้ห้าร้อยแม่โหดจริงๆเอาต้องกดเก็บด้วยอ๋อโอ้โหเสียดายไอเราก็ลืมเก็บแม่กำลังแบบว่าสนุกสนานลืมดูโอกาสโอ้โหไก่อะไรวะเนี่ยไก่แบบคอเขียวเฮ้ยจึ๊บโอ้โหเต็มที่โจมตีห้าร้อยโอ้ยสองทีตาย มาดิวะเก็บให้หมดอุ้ยเป็นร้อยเลเวลหนึ่ง ใกล้จะเลเวลสองฟักไข่เพิ่มเทเข้าไปฟราบแม่น่าจะได้ประมาณเกินครึ่งแล้วเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองไปตีกับเจ้านกกระจอกเทศเอาเฮ้ยแม่รู้สึกว่าต้องเสียค่าอะไรก็ไม่รู้ หมื่นสองพัน งั้นเหรองั้นเดี๋ยวไว้ก่อน online match เราชื่อว่าอะไรนี่ปะแปงไป เล่นแบบคลาสสิกเอ้าต้องเลเวลสองก่อนเฮ้ยอะไรก็ไม่ได้คราวนี้โอกาสชนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจะเก่งขนาดไหนเจ้าไก่ต้มโอ้โหเฮ้ยมีความเก่งกาจเอาเรื่องนี่สันสู้จ้าบเอาแพ้โอ้โหโจมตีเอ้ยดีนะเนี่ยเลือดเยอะมาปั๊บปั๊บปั๊บปราบอืมดีที่อัปเกรดมาแล้วเฮ้ยเลเวลสองว้าวเจ้าไก่ level up อืมเฮ้ยสามหมื่นห้าพันโอ้โหได้ลูกกระตามาด้วยตัวต่อไปที่สามารถซื้อได้ สี่หมื่นห้าพัน อย่างนั้นเหรอดูโฆษณาเอาตังค์แป๊บหนึ่งสำหรับตอนนี้ก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้ได้แล้วถ้าเน้นอึดจะต้องเป็นเจ้าตัวนี้ถ้าเน้นโจมตีแรงต้องเป็นเจ้าตัวนี้เลยโจมตีหกร้อยตัวนี้ก่อนละกันไปเพื่อนอัปเกรดนี้พลังโจมตีมา attack แรงๆไปเลยโอ้โหอัปเกรดได้เยอะมากเต็มพิกัดอุ้ย max แล้วเพื่อน เอช พี ล่ะเน้นแบบว่าความอึดถึกทนโอกาสคิก็ต้องเต็มเปี่ยมอย่าลืม defense ด้วยเพื่อนแม่เดี๋ยวตังหมดอืม up up ไปก่อนน่าจะใช้ได้แบบยาวๆเจ้าไก่ตัวนี้ออกต่อสู้เฮ้ยมีเงินเดิมพันแค่สองร้อยกว่าอุ้ยแมตช์ที่แปดอืมตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลูกเจี๊ยบซุปเปอร์ไซย่าไม่มีโอกาสชนะเลยเพื่อนโอ้โห นี่จู่โจมก่อนสิบหกว้าวโดนโอ้โหฮาเมฮาเมฮ่า ไม่ไก่ของฉันโอ้โหตาย <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเงินนี่หมดเกลี้ยงกันเลยทีเดียวนะนี่ได้มาพันห้าครับผมแล้วก็ดูโฆษณาเอาตังค์เพิ่มแป๊บหนึ่งมีอยู่ สี่พัน เฮ้ยโอกาสชนะเยอะมาโอ้โหไก่ตัวนี้รู้สึกว่าพลังโจมตีจะเยอะเฮ้ยโอ้โหมาเสมอกันโดนไปก่อนแปดเก้ามา critical ไก่พิการนี่น่าสงสารแต่ต้องตีให้ตายเฮ้ยโอ้โห หยุดความทรมานนี้ไหว คราวนี้ก็โอกาสชนะประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดิมพันสองพันละกันดูสิเฮ้ยไก่เศร้าไก่งานแต่งงานมาเราต้องตีก่อนเฮ้ยนี่โบะไปก่อนพันหนึ่งเฮ้ยขี้แรงอย่ากระโดดจึกอุ้ยเก้าร้อยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเฮ้ยตีไปอือหือตายโอ้โหเลือดโอ้โหเกือบชนะได้แล้วเชียวนี่อัตราการขี้เฮ้ยให้มันเยอะๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเจ้านี่อัปเกรดเต็มเรียบร้อยโอกาสชนะคราวนี้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเพื่อนคราวนี้เลือดมันน้อยขอให้ได้ตีก่อนเฮ้ยจับเออโชว์เข้าไป critical พันกว่าเฮ้ยตีอีกทีนึงนั่นแหละอ้าล่วงครับผมนี่ได้ลูกตาด้วยอุ้ยยากเหลือเกินสองร้อยกว่า เอ็กซ์ พี โอกาสคราวนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จัดเต็มไปเลยเจอกับเจ้าไก่สีขาวโอ้โหตัวนี้ไม่เก่งมาอุ้ยเร็วมากเพื่อนเริ่มมาตีก่อนโอ้โหหกร้อยเฮ้ย defense หนาเอาเรื่องนะนี่ฟาดไปเป็นพันโอ้ยมาเพื่อนเฮ้ยไม่ได้ผงคราวนี้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเยอะโอ้โหไก่โพนี่ตัวนี้เก่งมาเลือด สองพัน กว่าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยจะตีก่อนเหมือนเดิมหุ้ยสามร้อยเองเหรออือหือต้องตีเพิ่มเฮ้ยโจะอุ้ยสี่ร้อยเฮ้ยปั๊บโอ้โหมันขี้แต่มันตีเบาเฮ้ยจึ๊กเฮ้ยขี้ห้าร้อยแรงอยู่รีบๆฆ่ามันโอ้โหสี่ร้อยจะตายแล้วมาเอื้อเรียบร้อยเอาผงมาให้ฉันโอ้โหยินดีด้วยเลเวลสามเรียบร้อยได้ เจ็ดหมื่น สถานที่ใหม่ปลดล็อกแล้วนะอ่าเป็นที่นี่ตอนนี้ก็มีเงินแบบว่าประมาณแสนสองเราสามารถซื้อตัวเทพได้ไหมเอ่ยซื้อตัวนี้ได้แล้วอืมส่วนตัวอื่นๆก็เอ้ยแสนห้าโอ้ยไก่มีขนอืมตัวนี้นี่สองแสนกว่าพลัง power นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะแต่เลือดโคตรน้อยสี่ร้อยเองนี่เจ้านี่โอ้ย สี่พันเจ็ดร้อย มีความโคตรอึดไหนขอลองต่อสู้ที่ตรงนี้หน่อยสิมากับนกกระจอกเทศโอ้โหไก่ชนจะสู้ได้หรือไม่ต้องมาดูกันเอ้ยจึ๊บเออตีไปก่อนโอ้โหสิบหกเฮ้ยตีไม่ค่อยจะเข้าอืมเจ็ดโอ้โหอย่าสวนคืนนะเพื่อน <laughs> ยังแบบว่าขำๆอ้าวโดนนั่งทับทีเดียวตายแบนแต่แต่เลยนะตัวที่เราควรจะซื้อตัวต่อไปน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ก่อนป๊าบซื้อไปก่อนเพื่อนแล้วก็อัปเกรดทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มเปี่ยมเฮ้ยจึ๊บเออถ้าเทียบกับตัวเดิม defense เท่าไหร่เอ่ยสองร้อยน่าจะเป็นตัวที่เก่งกาจยิ่งกว่าเดิมนะโอกาสชนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เจ้าพิงโอ้ยไปเพื่อนอย่าตีก่อนได้เปรียบจึ๊กพันสี่โอ้โหเฮ้ยสมแล้วที่อัพมาจริงๆเอ้าแต่ว่าตายคู่อืมชนะยากจริงๆเลยนะมาต้องตีมันให้ตายในทีเดียวอย่า จึ๊กแอเรียบร้อยอุ้ยมีโฆษณาให้ดูเอาละใช้ผงเฮ้ยโรยไปกำลังจะฟักแล้วเพื่อนไข่ฟองนี้ได้ออกมาเป็น โอ้ยยังเฮ้ยแค่แบบลาวๆ เร่งเป็นวันที่สองให้ตายเถอะยังอีกหลายวันเลยนะกว่าจะได้ออกมาออนไลน์สักทีหนึ่งแล้วกันนะไปโหมดคลาสสิกรอคอยกันก่อนมาแล้วจ้าคราวนี้ขอใช้เป็นเจ้าตัวนี้ละกันเจ้าพิงโอ้โหเฮ้ยสู้กับไก่ย่างแม่แอคแท็กพันหกมาแล้วจ้าโอ้ยจะสู้ยังไงเฮ้ยแม่เจ้านี่หัวเราะมาเชียวนะเราจะต้องขอโจมตีก่อนเฮ้ยไก่โพนี่เอ้ยปะทะกันว้า เราแพ้ไก่ย่างซะแล้ว มีการ add เพื่อนมาด้วย สุดยอดจริงๆ โอเคนะครับผมก็สำหรับในเกมนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ แม่ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานพอสมควรเลยเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ